มาถึงก็ลงน้ำกันเลยจ้า เด็กๆ เจอน้ำไม่ได้เลย พากันเล่นใหญ่เลย สนุกสนานคลายความเครียดกันไปเลย เขาบอกว่าเด็กได้เล่นน้ำเล่นทรายจะลดความเครียด ความ ก้าวร้าว และ ลดการดูโทรศัพท์ของเด็กด้วย ได้ผ่อนคลายด้วยนะจ๊ะ สไลเดอร์ทรายมาแล้ว โอ้โห เล่นกันเมามันเลย สนุกกันใหญ่เลยเด็กๆจ้า เล่นกันเสร็จก็ไปเล่นน้ำกันต่อไม่รู้จักเบื่อกันเลย เด็กนี่เล่นน้ำเนี่ย เล่นได้ทั้งวี่ทั้งวันจริงๆเลยถ้ามีคนนั่งเฝ้าเนี่ย และแล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นพ่อมาตามแล้ววิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางเลยเร็วๆมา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 ขึ้นรถเร็วเด็กๆมาขึ้นรถกันเร็วๆมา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 วิ่งกันใหญ่เลยจุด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  พากันวิ่งขึ้นรถกันใหญ่เลย